ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ นี่คือหนังสือเล่มแรกของโลก ชื่อว่า วัชรสูตร หรือดิอามาสุตา ได้รับการตีพิมพ์ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช แปดร้อยหกสิบแปด หรือเมื่อพันกว่าปีก่อน แต่เชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้ หนังสือนี้ยังอยู่ในสภาพดี ใช้การได้ และถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เป็นอย่างดี และด้วยความน่าทึ่งของการเก็บรักษาและดูแลหนังสือนี่เองครับ ในค่ำคืนนี้ กระบี่มือหนึ่งจึงขอพามากันที่โชคชัยสี่ ซอย ยี่สิบสอง เพื่อมาพบกับนักซ่อมหนังสือที่ผุพัง ให้กลับคืนสภาพ และใช้ได้อีกนานแสนนาน ไม่ว่าหนังสือยุคก่อนๆนับสิบสิบปี จะอยู่ในสภาพแบบไหน ชายหนุ่มคนนี้ก็สามารถช่วยยืดอายุให้หนังสือเล่มโปรดของคุณได้ เขาคือภัทรพล ฉัตรชลาวิไล เจ้าของฉายา เซียนกุ๊ก เทพพิทักษ์คัมภีร์ พี่กุ๊ก ถือเป็นนักซ่อมหนังสือมือฉมังของพศนี้ครับ เพราะแกมีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความอึด หรือความประณีต และอดทนรอเวลา จนกว่าจะทำงานได้สำเร็จ ไม่เชื่อก็ดูเอาเองแล้วกันครับ แกอึดและประณีตจริงหรือเปล่า ขนาดได้รับความไว้วางใจจากคุณแม่บ้าน ให้ล้างจาน กวาดบ้านเองซะด้วย <laughs> พี่กุ๊กซ่อมหนังสือมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ โดยศึกษาหาความรู้ วิธีการ และลองฝึกหัดเอง จนทุกวันนี้แกเป็นคนเดียวที่ใช้วิธีซ่อมหนังสือ ตามแบบของหอสมุดแห่งชาติ ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากผู้รักหนังสือ ทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติมาใช้บริการครับ
เนื่องจากเราเป็นคนชอบเข้าเล่มให้มันสวยๆอ่ะเราก็เวลาเราไปตามร้านที่เขาเข้าเล่มเนี่ยเราก็ไปดูว่าเออเขาทำยังไงเงี้ยสนใจอยู่แล้ว พอหลังจากที่เริ่มคิดว่าจะทำเนี่ยก็มาหาความรู้ทำไปเรื่อยๆฝีมือมันก็ดีขึ้นมีเทคนิคขึ้นอะไรเงี้ยกระดาษอย่างนี้จะต้องทากาวแค่นี้อะไรเงี้ยมันก็มีมีประสบการณ์มากขึ้น
เครื่องมือในการซ่อมหนังสือก็มีมากมายอย่างที่เห็นครับ เพราะเครื่องมือบางชิ้นก็ใช้สำหรับงานซ่อมแซมบางอย่างเท่านั้น เอาเป็นว่าเรามาดูกันครับว่า งานซ่อมหนังสืออย่างพี่กุ๊กทำไมถึงได้รับความเชื่อถือจากลูกค้ามากมาย เริ่มกันด้วยหนังสือเล่มนี้ที่ถูกส่งมาให้พี่กุ๊กซ่อม เป็นการซ่อมสันปกที่ทำแบบโค้ง ไม่แบนราบเหมือนทั่วไป ว่าแล้วพี่กุ๊กก็ลงมืออย่างชำนาญจัดเล่มหนังสือให้ได้ระนาบกัน แล้วเอาแกนเหล็กมันหนีบไว้ ทากาว แล้วก็ใช้ค้อนมาตอกสันหนังสือให้เกิดทรงโค้งมน บอกมาว่าต้องใช้เวลาและความประณีตในการตอกไล่ไปเรื่อยๆ และเมื่อได้ทรงโค้งก็ต้องทิ้งไว้จนกาวแห้ง การซ่อมใส่ปกแบบนี้มีพี่กุ๊กเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ยังทำอยู่ หนังสือเล่มต่อไปนี้ทางรายการได้หามาให้กับพี่กุ๊กครับ นั่นก็คือหนังสือที่เข้าเล่มด้วยการเย็บกี่หรือใช้ด้ายเย็บรวมเข้ากับเล่มนั่นเองล่ะครับ ถ้าจะซ่อมก็ต้องใช้การเย็บซ่อมเท่านั้น พี่กุ๊กตรวจความเสียหายก่อนว่าตรงไหนชำรุดบ้าง เมื่อเห็นบาดแผลก็ลงมือซ่อมทันที ด้วยการใช้เข็มร้อยด้าย เย็บเฉพาะบริเวณที่ปริแยกจากกันเท่านั้น การเย็บซ่อมแบบนี้น้ำหนักมือต้องมั่นคง แทงเข็มดึงด้าย อย่าให้หนักมือไม่อย่างนั้นกระดาษจะขาดทำให้งานซ่อมยากขึ้นไปอีกและถ้าเย็บไม่เท่าแนวเดิมรูปทรงหนังสือก็จะบิดเบี้ยวซะอย่างนั้นอุ้ยมือเที่ยงใจเที่ยงสุดๆดูครับเย็บไปก็เปิดหน้าหนังสือเช็คไปด้วยว่าแต่ละหน้าติดกันเหมือนเดิมหรือเปล่า ดูด้านนอกกับด้านในให้ละเอียดใจเย็นมากๆเลยครับในที่สุดหนังสือเล่มนี้ก็ไม่รอดฝีมือของพี่กุ๊กไปได้ ถ้าสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นั้นคือความยากแต่ในวันนี้พี่กุ๊กจะมาโชว์ฝีมือในการซ่อมหนังสือที่ยากกว่านั่นคือการซ่อมหนังสือตามวิธีการของหอสมุดแห่งชาติ และหนังสือที่จะซ่อมก็เป็นหนังสือที่ถูกมอดกินจนพรุนอย่างที่เห็นโอ้โห รูพรุนเพียบเลยแถมยังหลุดออกมาเป็นแผ่นๆอีกด้วย อุปกรณ์สำคัญของการซ่อมแบบนี้คือกระดาษสาครับ เป็นกระดาษสาชนิดพิเศษที่มีความบางและโปร่งพี่กุ๊กเริ่มลงมือแล้วครับเอาแผ่นพลาสติกใส วางรองพื้น ใช้ฟองน้ำชุบน้ำเช็ดให้เปียกแล้วเอาแผ่นหน้าหนังสือค่อยๆวางลงไป ฉีดพรมน้ำอีกหน่อย แล้วทาด้วยกาวให้ทั่วหน้าหนังสือ วางกระดาษสาทับไป เช็ดด้วยฟองน้ำแล้วเอาลูกกลิ้งมารีดน้ำออกเพื่อทำให้เรียบด้วยเมื่อหน้านี้เรียบร้อยก็พลิกกลับอีกด้าน แล้วทำแบบเดิมอีกครั้ง เพื่อเอากระดาษสาแปะให้ได้ทั้งสองด้านก็เป็นอันเสร็จกระบวนการ และเมื่อนำไปตากจนแห้งหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับถ้าหนังสือมีเป็นร้อยๆหน้าก็ต้องทำแบบนี้ให้ครบทุกหน้า แล้วก็ห้ามพลาดเป็นอันขาด
คือซ่อมหนังสืองานเนี้ยที่ทำเนี่ยมันมีอยู่สองส่วน คือส่วนแรกก็คือว่าพองานมันเสร็จเนี่ย เราเราจะมีความสุข นะครับมันสวยมันแบบดูแล้วมันกลับมาใช้งานได้อะไรเงี้ยลูกค้าพอใจอะไรเงี้ยอันนี้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งงานเนี้ย คือเสน่ห์ของมันมันเนื่องจากเรานิสัยเนี่ยมันตรงกันพอดี คือเราชอบที่จะทำอย่างเงี้ย งานเล็กๆน้อยๆแล้วฟื้นฟูมันขึ้นมาอย่างเงี้ย คือมันจริตมันตรงกันพอดีมันก็เลยอยู่กับงานเนี้ยมาแล้วก็คิดว่าคงจะทำงานนี้ไปจนกระทั่งแบบแก่ตายอะไรเงี้ย
นี่แหละครับ สุดยอดฝีมือ ที่กระบี่มือหนึ่งต้องจารึกไว้ว่า เป็นเซียนในการพิทักษ์คัมภีร์แห่งยุค ขอเสียงปรบมือให้เขาดังๆ ภัทรพล ชัชลาวิไล เซียนกุ๊ก เทพพิทักษ์คัมภีร์ กระบี่มือหนึ่ง